ค่ะหลังจากหวยออกนะคะ FC แอดมินมาตามความฝันของพิทัศน์ต่อเลยเนาะ ไม่รู้จะฝันหรือไม่ฝันเนาะวันนี้พาเพื่อนมานะคะ FC เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะพิทัศน์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พาเพื่อนมาทำบุญ ไปวัดใหญ่มาแล้วก็มาต่อที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ เมื่อกี้ก็มี ญาติ ที่ทำ <laughs> เขามาเขาก็ถามโน่นถามนี่ ฝันดีแล้วป่ะคะเนี่ยพี่ทัศน์
โอ้ยผมฝันดีเรื่อยๆนั่นแหละ
<laughs> ฝันดีเรื่อยๆงวดเมื่อกี้พลาดเนาะ พลาดไหมคะหรือยังไงเนาะจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็ถ้าวันเกิดโค้งสุดท้ายก็ใช่ แต่วันนี้ไม่ได้มา
โอ้วันนี้ไม่ได้มา
จ้ะ
โค้งสุดท้าย
ต่องวดจะเป็นแบบนี้
059เนาะ
ครับกับ 14
กับ 14
แต่โค้งสุดท้ายจะเป็นแบบนี้
มันออก 58เนาะพี่ทัศน์เนาะโอ้เต็มเดียวเอง
ครับ
โค้งสุดท้ายไม่ได้มาเสียดาย
โค้งสุดท้ายหลวงปู่ให้พรในวันเกิดผมวันที่27
บอกโอ้27
แต่ผมไม่เขียน ครับได้พูดกับช่อง YouTube ก็ไม่ได้เขียนก็ถือว่าพลาดนั่นแหละ
จ้ะ พลาดเนาะ
ครับ
ถือว่าพลาดนะคะ มาตามใหม่นะคะในงวดนี้
ครับ วันนี้ยังไม่ได้เขียนเลย
งวดวันที่เท่าไหร่เนาะพี่ทัศน์ งวดวันที่เท่าไหร่เนาะทีนี้
น่าจะวันที่2
2วะ
1วันอะไรแรงงานเอง
2 พฤษภา
ครับ
อ๋อทุกปีมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ครับ
ใช่ใช่2 พฤษภา
ถ้ามันดีมาอาจจะ ถูกเพราะ หลวงปู่จะให้พร วันเกิดกับวันสงกรานต์ก็พอดีวันเกิดผมก็วันที่ 27เอาแต่อายุ
อืม ค่ะ 52
ครับ วันที่27เดือนเมษายน2516อายุ52ปี
ค่ะ
แต่ถ้าในใบหนึ่งผมเขียนแต่ผมไม่ได้ออกตัวนี้
อืม
แต่ผมจะเขียนแบบนี้ <coughs> อันนี้เดี๋ยวคนดูเขาเข้าใจผิดว่าออกแล้วเอามาลงไม่ใช่
ค่ะ
คือไม่ได้มาแล้วก็
ไม่ได้มาค่ะโค้งสุดท้ายไม่ได้มา
ครับ
ติดงานเยอะมากเลยที่บ้าน
ครับ
สงกรานต์
ผมกำลังดูตัวเลขเมื่อกี้เดี๋ยว
อ๋อบ่
ให้ดูตัวเลขคน
ฟันแล้วบ่คะเนี่ย
ฝันว่าปู่ให้ ปลูกต้นไม้
ฝันว่าหลวงปู่ให้ปลูกต้นไม้
ครับรอบถนนที่เราสร้างใหม่นี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยจะเอาตัวนี้เอาตัวเลขจะเอาตัวนี้
อ๋อจะเอาตัวนี้เลย
ครับ
อันนี้ฝันเลขนำโชคเนาะ
ครับ
19301อันนี้ฝันต่องวดใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ฝันต่องวด ว่าหลวงปู่ให้ปลูกต้นประดู่เดิมทนงเดิมทนง
อ๋อ
ถ้าเดิมทนงเราตีเป็นเขมรก็ได้
ทนวง
ทนงก็ 1ครับ
1
เดิมก็ คือ3เดิมทนง3 1แล้วหลวงปู่ให้ปลูกรอบตรงนั้นนี้แล้วก็ไปฝั่งโน้น ก็จะมีหลักโฉนดอยู่หลักหนึ่ง แต่ผมยังไม่เขียนเนาะ
จ้ะ
หลักโฉนดอยู่หลักหนึ่งพอดีจำไม่ได้ได้ดูก่อน ว่าจะไปดูอีกก็มันนี้มาถ่ายก่อน
อ๋อบอก มาโดยไม่ได้นัดหมายเนาะ
ครับ
พอดีมาจากวัดไพรวัดใหญ่
อันนั้นก็เหมือนกันครับเหมือนตัวนี้
มันตัวนี้บ่
ก็คือ
มันตัว19
914แต่46หรืออะไรเนี่ยแหละผม
เพราะอันนี้หลักโฉนดเนาะ
ครับนี่หลักโฉนด9146น่าจะ46 ชัดไหม
อืม ค่ะชัดอยู่ ก็คือตัวนี้เลยเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับก็คือตัวนี้19เหมือนกันแต่อันนี้มันเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าผมลงก็คือ19มีแล้วถ้าเพิ่มอีกก็คือ46หรือ14
จ้ะ อืมอันนี้ต่องวดเนาะ
14ยังไงก็ต้องมางวดนี้
งวดนี้ยังไงก็ต้องมา
ครับพอ14ตัวเก่ามันจะมีแบบนี้
อืม
ผมว่าเบิ้ลนะงวดนี้
งวดนี้เบิ้ล
ถ้าเบิ้ลเบิ้ล44
ค่ะ ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่า
ครับ
หวยเพิ่งออกเนาะ
ครับ
หวยเพิ่งออกแอดมิน
ก็เอาตัวนี้ไปก่อน 19301
กับ 301เนาะ
ครับ แล้วก็หลักโฉนดก็91เหมือนกันแต่ก็เพิ่ม14ไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
พอดี เอาตัวนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องเขียน
ค่ะไม่ต้องเขียน
ครับแต่วันที่เท่าไหร่ก็ถามหลวงปู่วันที่2หรือวันที่1วะ
ต้อง มาตามโค้งสุดท้ายอีกรอบ ให้พร
ให้พรคือหลวงปู่ว่าสโลดเดอร์โกนเจ้าเจียละออสกสบาย
เจอละออสบาย
เธอซีเมียนบานเมียนปรักเมียนเมียก็คือซื่อสัตย์มั่นคงซื่อตรงตลอดไปหน้าลูกหลานอยู่ดีมีสุข
เธอซีมันบาน อืม
สุขกายสุขสบายใจทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทอง
อันนี้คำหลวงปู่เนาะ
คำอวยพรในวันเกิดเดือนคนเกิดเดือนเมษาแล้วก็
อืม
ให้พรวันสงกรานต์
ค่ะ
พอดีผมเกิดวันที่27เมษายนแต่ทำไมคุณทัศน์ไม่เขียน752เนาะน่าจะเขียน752 แต่ก็ไม่เขียนก็คือไม่ถูก
จ้ะ อืม จ้ะ
ครับ
ได้แต่พูดเนาะ
ครับได้แต่พูดอยู่ในคลิปของกลุ่มทรัพย์พญานาคแต่มณีไม่ได้มา
ได้แต่พูด จ้ะ
แต่บางคนดูคลิปก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
อืม
ครับบางทีบอกว่าเอาเลขโชว์ปุ๊บบอกว่าเลขออกแล้วอันนั้นคือไม่ใช่
พูดให้ฟังเนาะต้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ
พูดให้ฟังครับ
แต่บางท่านก็ดูไม่จบอะเนาะก็เลยไม่เข้าใจ
ครับ โอ้บางคนก็เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดดูแต่ตัวเลข
ค่ะ
บางทีไม่เข้าใจว่าฝันแบบไหนอะไรยังไง
ต้องฟังด้วยเนาะ ฟังถ้าท่านใดที่ เคยติดตามหลวงปู่สวงเนาะก็จะรู้อะนะคะ
ครับ ก็ที่ผมเขียนอันนี้ก็หลักโฉนดเหมือนกัน
อืม
แต่คือมันออกแล้วมองตรงไหนก็ถูกหมด
ค่ะ
ครับแต่ถ้ายังไม่ออกมันมึนตึบ อันนี้หลวงปู่ให้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นประดู่
ค่ะ
รอบถนนเส้นทางใหม่ผมก็เลยนึกได้ว่าถนนเส้นนี้มีตัวเลข เป็นถนนนำโชค
ก็คือ 19301เลยเนาะ
ครับ 19301ก็คือมีตัวเลข
1979ก็ได้เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
ถ้าตีไปได้หลายอย่างอะเนาะ
ครับแล้วปู่ให้วนไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปต้นสุดท้ายคือในหลักโฉนด
อืม
หลักโฉนดก็มี 914ก็คือมา91แต่เราเพิ่มแค่14ไป
ค่ะ จ้ะ
อีกตัวหนึ่งก็พอ
ค่ะ
ครับ301 1914แค่นี้
ค่ะ
ครับ เพราะ9 กับ6เนาะตัวเดียวกัน
อันนี้ จ้ะ9กับ 6ตัวเดียวกันอันนี้คือความฝันต่องวดเนาะของพี่ทัศน์นะคะ
ครับ ครับ ครับฝันต่องวดก็สั้นๆง่าย
จ้ะ ได้ใจความ
ๆครับ
ค่ะก็
ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็
ฝันเมื่อคืนมันมาแต่นอนไม่หลับเพราะไม่ได้เขียน27
อ๋อ
ก็ตื่นประมาณตี 2ผมนอนไม่หลับเลยทั้งคืนพอดีลูกสาวมาจากกรุงเทพก็โทรมา ก็เลยโทรไปหาลูกชายให้ไปรับที่สังขะประมาณตี 3เดินไปเดินมาก่อไฟ
อืม
ถ่ายวิดีโอไว้ว่าเราลุกตี 3ก็ ยังไงก็ต้องมี3วันลุกตี 3 ครับก็เลยเอาตัวนี้มา
อืม อันนี้คือฝันแล้วบ่เนี่ย
เป็นความฝันทีเดียว
อันนี้คือฝันแล้วบ่
อันนี้ฝันเสร็จผมตื่นครับ
อ๋อฝันเสร็จแล้วก็ตื่น
ฝันตั้งแต่ประมาณตี 1ตี 2
ฝันว่าหลวงปู่ให้ปลูกต้นไม้เอาต้นประดู่
ผม ให้ปลูกต้นประดู่ ครับต้นประดู่ปลูกต้นไม้ในทาง
ก็เลยตื่นเลยใช่ไหมคะ
เส้นทางที่เราทำใหม่
อ๋อ
บอกว่าโอ้ปลูกต้นไม้ยังไงก็ต้องหลังนี่แหละป้ายนี้แหละ
อืมเพราะว่า
ไม้ก็คือหลวงปู่จะบอกว่าป้ายก็ไม่ใช่ก็คือปลูกต้นไม้แล้วก็เอาป้าย ครับ
มันเป็นปริศนาของปู่เนาะใช่
มันเป็นปริศนาของปู่ก็คือถนนเส้นนี้จะมีตัวเลขแบบนี้
ค่ะ
ตัวเลขถนนหนทางถ้าฝันเห็นถนนปุ๊บผมนึกได้เลยต้องตัวนี้
อืม ค่ะ
ครับผิดถูกก็ เนาะแนวทาง
ไม่ว่ากันค่ะแนวทาง
ครับ
เพราะว่ามันจะไม่มีใครถูกไปตลอดเสมอไปหรอกเนาะ
โอ้ขนาดตัวเองตายวันไหนยังไม่รู้เลย
ค่ะ
วันเกิดรู้ได้วันตายเนี่ยไม่มีใครรู้
ใช่ค่ะใช่
ขนาดหลวงปู่บอกอวยพรวันเกิดยังไม่เขียน27เลย
เนาะ
<laughs> เขียน52อายุ52
อันนี้เป็นแนวทางความฝันเนาะ
ครับเป็นแนวทาง
ถ้าเรารู้อย่างนั้นนะเราซื้อเองไม่ดีกว่าบอกพี่ทัศน์เนาะ
โอ้ เป็นเศรษฐีสร้อยคอเทาจรวักแล้วนะ
ไอ้เพราะที่เราไม่รู้แหละเราถึงเอามานำเสนอเป็นแนวทางอะเนาะ
ครับเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคถ้าชอบก็
ค่ะกับความฝัน
ลองซื้อดู
ค่ะ
2คูณ2
ค่ะ
ท้ายนี้ก็ โค้งสุดท้ายนี้ก็ เนาะ
ค่ะ
มันนี้ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ครับก็คือ ออกไปแล้วก็ไม่ต้องพูดมันเอาตัวใหม่
ค่ะ
แต่ออกวันที่1หรือวันที่2อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าหวยออกวันที่ไหน
สองอาจจะเป็น 2เดือนพฤษภาเนาะ
ครับเอา 2 พฤษภาถ้า
วันแรงงาน
เลขเข้าเลขหลุดก็อันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อน เพราะ แนวทาง19301แล้วก็หลักโฉนดก็194ไอ้914ก็ เพิ่มเป็น14แต่ผมไม่ได้เขียนในสมุดโชว์
ค่ะ
ผมจะโชว์ในป้ายแห่งนี้
จ้ะ
ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ
ก็รอโค้งสุดท้ายเนาะ
แอดมินที่ ตั้งใจมาวันนี้มาโดยแบบไม่ได้โทรมาก่อน
ไม่ได้โทรค่ะ
ครับก็เลยเห็นมาสวัสดีก็แพทเด็กเนี่ย
จ้ะมาพอดีเพื่อนมาจากกรุงเทพ
อันนี้ก็ขอขอบคุณ ครับ ขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำท่านทำหน้าที่นี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ค่ะ
คนติดตามเยอะๆยอดวิวก็เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว
ครับคุณทัศน์ก็ 2,000 เหมือนเดิม
ไม่ถึงเยอะอยู่จ้ะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมิน FC ที่ดูชม คิดสิ่งใดสมคำปรารถนา เลขมีผิดมีถูกผมให้เป็นแนวทาง ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าชอบก็ซื้อตาม
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบเราก็ดูกดถูกใจให้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ
ผ่าน จ้า จ้าขอบคุณค่ะพี่ทัศน์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ